เวลาภาวนามันก็มีคำสั่งอยู่ในจิตใจห้ามคิดเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับลม ในปัจจุบันนี้แหละ เพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นมาที่ไม่เกี่ยวกับลมแล้วก็ปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวางถึงจะสำคัญแค่ไหนในโลกภายนอก ในในขณะนี้มันไม่สำคัญ ที่นี้ปัญหาอยู่ที่ว่าเวลาออกไปอยู่ในโลกภายนอก วิชาที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันในการภาวนาเนี่ยมักจะทิ้ง ไม่ได้เอาติดตัวไปด้วย แต่แท้ที่จริงนั้นวิชาที่อยู่กับลมได้เท่าที่ทำได้ เป็นวิชาที่สำคัญมากแต่เวลาเราอยู่กับลม แต่งลมหายใจแต่งธาตุลมในร่างกายของเราให้ดี ใจคอก็ดี ไม่ได้หงุดหงิดงุนงาน ถ้าใจมันหงุดหงิดนั้นอะไรเกิดขึ้นมาปั๊บมันก็จะต้องมีปฏิกิริยา บางทีก็ไม่ได้คิดเลย นึกอยากพูดก็พูดไปนึกอยากทำก็ทำไป แต่ถ้าหากว่าเราอยู่กับลมเป็นที่สบายของเราแล้วใจของเราไม่ได้หิวโหยที่จะออกไปคิดนู่นทำนี่นอกจากว่ามันเรื่องจำเป็นจริงๆเรื่องที่จะเป็นเป็นประโยชน์จริงๆ เพราะฉะนั้นให้ใจของเรามีที่ตั้งที่อยู่ที่อาศัยอยู่ภายในร่างกายเรานี่แหละเป็นที่สบาย ถ้าใจคอสบายเรื่องอะไรเราจะสร้างกรรมสร้างเวรอะไรที่ไม่ดี สำคัญที่ว่าอย่าให้สิ่งอื่นเข้ามาแย่งกับที่นั่งของเรา หมายความว่าเทียบเหมือนกับเรามีบ้านมีเก้าอี้อยู่ตัวเดียวอยู่ในบ้าน ถ้าเรานั่งอยู่เก้าอี้นะครับแขกที่เข้ามาพวกพวกอารมณ์ทั้งหลายที่เข้ามาก็ต้องยืน เรามีอำนาจที่จะบ่งเขาได้ว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ แต่ถ้าหากว่าเขาเอาเก้าอี้เก้าอี้ไป เนี่ยทางที่แทนที่เราจะเป็นใหญ่นะความโกรธเป็นใหญ่ความโลภเป็นใหญ่ความหลงเป็นใหญ่ ความกลัวเป็นใหญ่ เขาจะต้องสั่งเราอย่างนั้นอย่างนี้ เราจะทำอะไรที่มัน เราจะต้องเสียดายในภายหลังเพราะฉะนั้นพยายามอย่าให้มีอะไรแย่งเก้าอี้ของเราเราอยู่กับลมลุกขึ้นจากการภาวนาอย่าอย่าให้ตกไป เรายังอยู่กับลมเดินไปไหนมาไหน เท่าที่จะทำได้ ถ้าอยู่กับลมหายใจเข้าออกไม่ได้ก็อย่างน้อยให้อยู่กับความรู้สึกว่าธาตุลมในร่างกายของเราสบายไหม ตรงไหนที่มันเครียดมันก็ค่อยคลายคลายคลายไป พอรู้สึกว่าเครียดก็คลายไป ใจของเราจะได้มีที่ตั้ง ที่ดีเมื่อที่ตั้งที่ดี ของเราดีแล้วการกระทำที่ออกจากที่ตั้งนั้นก็ย่อมย่อมเป็นกรรมที่ดีด้วย เป็นไปเพื่อประโยชน์เรากับประโยชน์ท่าน เรียกว่ารู้จักใช้วิชาของเรา การภาวนาไม่ใช่พักเฉยๆมันฝึกวิชาที่จะต้องใช้ในสงครามคือชีวิตประจำวันของเราทุกวันทุกวัน อย่าไปเที่ยวทิ้ง